ily มาแล้วจ้า
ไผที่
ที่มักกินอาหารญี่ปุ่นจำพวกปลาดิบแนะนำร้านนี้เลยเน่สาขามุกดาหารจ้าเลยว่าเป็นร้านประจำของลี่เลย
โอชิ บอกค่ะ
มาทุกเดือนเลย บรรยากาศของร้านก็ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นบอกเลยว่ามากินร้านนี้ติดใจแน่นอนมาเป็นวันอาทิตย์เนาะคนก็โคตรหลายเลย
เนาะ เฮา
ทุกเทื่อที่มามุกดาหารก็ต้องได้มาร้านนี้สั่งมาเลยจ้าน้ำแตงโมของโปรดบอกเลยว่าแซ่บชื่นใจเริ่มสั่งอาหารกันเลย
ก็ บอก ก็
ก็จะมีหนังปลาแซลมอนทอดกรอบยำกุ้งยำแซลมอน กิมจิ เมนูประจำที่เฮาสั่งทุกครั้งที่มาบอกเลยว่าน้ำยำโคตรแซ่บใครที่มักกินกิมจิร้านนี้ก็มีให้มียำสาหร่ายพร้อมจ้าบอกเลยว่าเฮาบ่ได้สั่งแต่เท่านี้เฮาสั่งโคตรหลายเลยแต่บ่ได้ถ่ายมาให้กินเป็นบุฟเฟ่ต์หัวละห้าร้อยเก้าสิบบาทเนาะแต่มันก็มีหลายราคาให้เฮาเลือกห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ยังบ่รวม
บอก ไผ บอก เบิ่ง นี่
service charge ค่าบริการและ แวต เฮาก็สั่งมาเลยจ้าเค้กแซลมอนเป็นวันเกิดไอโตโน่เนาะก็เลยสั่งแบบนี้ให้เรามีเทียนให้เป่าพร้อมใครที่จัดงานวันเกิดแนะนำร้านนี้เลยถ้าเป็นวันเกิดเขาจะให้กินบ่จำกัดเวลาเลยแต่เปิดร้านยันปิดร้านเลยโคตรแจ่มเฮาก็กินได้ประมาณหนึ่งแล้ว
เป็น ตั้ง ทำ
สั่งมันปูมาจ้าของโปรดโคตรแซ่บเลยเมนูนี้จ่ายแยกนะจ๊ะบ่ได้รวมกับบุฟเฟ่ต์แต่ว่ามันแซ่บก็เลยสั่งมาหมักมันปูร้านนี้สุดๆแล้ว
เม
ตั้งแต่กินมาร้านนี้แซ่บก็กินไปเลยจุกๆจ้าคำโตๆหมดจานนี้เกือบเป็นว่ากินผู้เดียวแซ่บรสชาติหอมมันกลมกล่อมแนะนำเลย
สุด แซ่บ
เมนูนี้ถ้ามา เห็นบ่ยกโป้ให้เลยเฮาก็กินไปเลยจ้าไม่สนใจใคร เมนูในโต๊ะก็โคตรหลายเลยบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะสั่งมาบักกะหลายหนึ่งกินโคตรหลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบฝึกหัดข่อยก็เลยลืม
คอย
จนกินอิ่มแล้วแหละว่าอ้าลืมถ่าย โอ้ยซาการกินของข่อยในแต่ละครั้งก็คือเฮ็ดให้มีกำลังใจในการเฮ็ดเวียกต่อไปในแต่ละมื้อเฮาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆเฮาก็กินของแซ่บๆเนาะเป็นการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าอย่าไปสนใจไผสิเว้าพื้นเว้าดากกับเรื่องของเขาแต่ว่าเฮามีดีเด้น่ะที่เฮ็ดให้เขาสนใจเรื่องของเฮาได้
แดง
เกิดมาชีวิตนี้ก็เฮ็ดเพื่อตัวเองจ้าบ่ได้เฮ็ดเพื่อคนอื่นเนาะไผที่ support เฮาเฮาก็ support คนนั้นกลับไผที่บ่ได้เฮ็ดดีนำเฮาเฮาก็บ่ต้องไปสนใจเขาใช้ชีวิตให้มีความสุขไปจ้า แค่เฮาบ่ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนก็ดีแล้ว กลับมาที่การกินก็อิ่มแล้วเนาะตบท้ายด้วยไอศครีมจ้า มันจะมีรสชาเขียวกับรสนมเนาะขอเลือกผสมกัน บอกเลยว่ากินข้าวมื้อนี้มีความสุขหลายเสียหายก็ตกอยู่
ค่า
สามพัน กว่าบาทเนาะเฮามากันสี่คนกินอิ่มทุกคนจ้า กินไปกินมาความเย็นจนขึ้นหัว ต่อไปจะพาไปร้านใดฝากติดตามแหน่เด้อ เดี๋ยวจะพาไปร้านแซ่บๆรีวิวให้สะใจเลย อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ